ก็สวัสดีครับพบผม Gamergame Channel วันนี้เรามาเล่น game Minecraft อี พี ที่สิบสาม นะครับ Minecraft เอาชีวิตเรา อี พี ที่สาม อี พี ที่สิบสาม เออ ก็คลิปที่แล้วเราได้ขุดเหมืองตรงนี้ไปแล้วเราเจอลาวา วันนี้เราก็จะลงไปขุดต่อ แต่ เดี๋ยวผมเอาทอดก่อน ตองในตัวนี้ไม่มีอะไรเลย ไป เดี๋ยวเขาเผาเหล็กก่อน เผาเหล็กก่อนสักครู่ครับ
โอ้ยวิดขึ้นก็บ่ขึ้นเลยอ้วน
ต่อกันครับ ต่อเลยต่อเลยครับ ลงไปเลยครับ ลงไปที่เหมืองครับ ลงไป ลงไปที่เหมืองต่อเราจะมาขุดต่อกันนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมลืม เดี๋ยว ต่อครับต่อ โอเค
ไม่ได้จุด
เอ่อ นี่ครับ เนี่ยเราขุดไปแล้วเจอลาวาใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนั้นกัน อ้าว ผมลืมเอาหินมา เดี๋ยวไม่เป็นไร ขุดตรงนี้กันข้างบน อืม เอาหินครับ ขุดข้างบน เออ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกครับ เดี๋ยวตก ขุดให้ดีๆ เดี๋ยวตกนี่ โอเคครับ ไป ไป ต่อ ต่อครับ ขุดขุดขุด เป้าหมายของเราคือหนีจากลาวา เราจะมาถมลาวากันนะครับ อืม ต่อ กันเลยครับ ว้าเซ็ง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักท็อตก่อนครับ เสียงอะไร อ่ะ เหล็กเหรอ เหล็กครับ เราเจอเหล็กครับ เราเจอเหล็ก เจอเหล็กอีกแล้ว ว้าเจอเหล็กดีจัง นี่ ชึบ อืม ได้มาแล้วครับ ยี่สิบสามอัน พออย่างเนี้ย หวังว่าคงจะพอนะ ไปครับ นี่ครับต่อ ต่อครับ เดินไป โอ้เสียวตกมากเลยนะ ถ้าชีวิตจริงเนี่ย ผมผมว่าคงไม่รอดนะครับ ถ้าถ้าชีวิตจริงนะ เออ ถ้าชีวิตจริงละ ถ้าชีวิตจริงแล้วเราไปอยู่สถานการณ์แบบนี้ ผมว่าไม่ไม่รอดหรอก เชื่อผม เออ ผมว่าไม่รอดครับ ไม่รอดแน่นอน ถ้าเราไปอยู่ในชีวิตจริงแล้วเราเจอแบบนี้นะ ไม่รอดครับ ย่อ อืม ย่อ เย่ย่อ โอเคครับ เราถึงจุดหมายของเราแล้วครับ อือหือ เนี่ยต่อมา นี่เราต่อหินมาเพื่ออะไรครับ เราก็จะไม่เป็นไร ขุดต่อครับ ขุดลงไปต่อ เราจะทำเหมืองครับ เหมือง ทำต่อไป ชึบชึบ โอเค ต่อ ต่อไว้ครับ ต่อครับ โอเค เอา เอา อัด ชิบหายขุดเกิน อ้าว เราขุดมาสุดโลกแล้วครับ ไอคลิปที่แล้วก็ขุดมาสุดโลก ไอคลิปนี้ก็ขุดมาสุดโลกอีก เออ อ๋อ เนาะ งงแล้วเนี่ย โอ้ แสดงว่า เราเล่น Minecraft ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบจนกว่าเราจะได้บู๊กับซอมบี้ ไปครับ เดินช้าๆครับ เดินระวังระวังครับ ไปครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ต่อเลยครับ ก็ นี่ ขึ้น อ่า ขึ้นครับ ไม่ได้ลงนะ ขึ้น <laughs> เราจะ วันนี้เราจะออกไปบู๊กับซอมบี้กัน หลังจากที่สัญญาไว้คลิปที่แล้วว่าเราจะออกไปบู๊กับซอมบี้นะครับ คลิปนี้เราก็จะไปบู๊จริงๆนะครับ เรามารอดูกัน อ่ะ ได้มาอีกอันนึง อ่ะ เก็บหินไว้ โอเค เอาทอดไปด้วย เอาอาหารไปด้วย เราจะไปบู๊กับซอมบี้กัน อ่า มืดแล้ว อย่างนี้แหละ ซอมบี้อยู่ไหน ซอมบี้อยู่ไหน ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหน ปักทอด ปักทอดเถอะ ไป เราหาซอมบี้กันครับว่าซอมบี้มันจะอยู่ไหน แล้วเราก็จะฆ่ามัน creeper ครับ ตัวระเบิด ออกไป อย่ามา อย่ามาใกล้ๆบ้านนะ วาย ระเบิดแล้วครับ นี่ครับ ระเบิดละ ลงไปเก็บครับ ดอกไม้จะมาทำไม
ไอเคน มันของน้องไหม ฮะ ฮะ ไอ้ฮะ
ไป เราหาซอมบี้ฆ่าต่อครับ บูว่าวัน
กะปีไปขิงเลยให้มันกินข้าวไม่อิ่มเลย
นี่ครับ เอา เอาเข้าไปใจกินก็ได้ มาครับ ไปหาบูกับซอมบี้
ไอบอลมาทำท่าแสดงนะ
อ่ะ Ender Ender ครับ เราเจอ Ender อ้าวเฮ้ย warp เหรอ มีสองตัวดิ อ๋อตีผมอยู่ดีตีผมไอ ไอนี่ไอป้า อย่ามาไป เออ เราฆ่า Ender ได้แล้วครับ ซอมบี้ซอมบี้นี่ครับเราบูเจอแน่เนี่ยผม ผมตายครับ เอ้ยไม่ของผม ของของฉัน ของของฉัน ของของผมครับ ไป เรา วิ่งกลับไปเอาของเขาจะเอาของคืน เอาของคืนครับเราจะไปเอาของคืนมันมีของสำคัญอยู่ครับท็อตไงครับสำคัญสุดแล้ว ให้ความสว่างครับ ไปเอาคืนครับเอาคืนเราเจอ Ender ฆ่า โอ้โหพอผมตายปุ๊บ เก็บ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 อย่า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 เอ้ายิงถูกกันเองครับ เอาโหเฮ้ยมันถืออะไรอะ ถือพวก บล็อกครับบล็อกนั่นแหละ บล็อกครับบล็อกฆ่าฆ่าฆ่าครับ อืม เข้ามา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 เออ โอเค โอ้โห headshot เลยครับ <laughs> ก็ ไม่มองพยายามไม่มอง อย่าอย่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้นะ ไอ Enderman ไอ Enderman เหลือสองตัว ผมลืมว่ามัน อือหือไปกลับบ้าน กลับบ้านครับ กลับบ้านอ่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ขอร้อง อย่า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 วิ่งไปกลับบ้านครับวิ่งวิ่งไปนอนครับวิ่งไปนอนโอ้โหมันจะเช้าเดี๋ยววิ่งไปนอนอีก ไปนอนก่อนครับสำคัญสุดครับง่วงนอน โอ้โห ง่วงนอนครับ ง่วงนอนง่วงนอนไป อย่าเข้ามานะไอ้บี้ งอ นอนนั่นแหละครับ เรานอนแล้วครับ ไป ตื่น นั่นแหละสุดยอด ไปครับ โอเคแล้วก็มาอยู่ข้างนอกแล้ว ไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย อยู่ข้างนอกเนี่ย เมื่อเมื่อคืนฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัวไม่รู้ แต่เราจะมานี่ครับขุดถ้ำตรงนี้กัน ดีนะแล้วแหละทอดมาคืน อืมไอ้ creeper ยังจะเหลืออีกเหรอ อย่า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 นะครับอย่า โอ้โห dead dead เลยครับ มัน dead นะครับ creeper dead นะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ อย่าอย่าอย่าคิดนะครับว่าผมจะตายง่าย ไอ้ครั้งที่แล้วตายไปเพราะว่า โอ้เอาเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนเพราะยังไม่เคยตายครับ ยังไม่เคยตาย <laughs> โอ้โห เฮ้ยแมงมุม ว่าไงครับว่าไงครับไม่มีอะไรผมช่วยไหมครับ ลงมาหนาวแล้วน่าอยู่นะอ๋อผมอยู่ข้างบนครับ ผม ชอบปีนครับ ชอบปีนเหรอ ใช่ครับผมชอบปีนมากเลยครับ ไหน อ๋อนายนั่นเหรอ ใช่ครับ คุณ คุณชื่ออะไรเหรอครับ ฉันชื่อกายนะคะ ฉันชื่อกายนะ แล้วนายแล้วนายชื่ออะไรอ่ะเจ้าแมงมุม อ๋อ ผมชื่อแบ็คครับ ชื่อแบ็ค ตัวนายตัวสีดำเหรอ อ๋อใช่ครับ ผมเป็นตัวสีดำนะครับ เห็นไหมครับแมงมุมสีดำนะครับ ก็เลยชื่อว่าแบ็ค อ๋อ ลงมานี่ก่อนสิ ฉันอยากคุยอะไรด้วย ไม่ครับผมชอบปีน เฮ้ยนายจะลงมาหรือไม่ลง ไม่ลงครับ อืม แล้วแต่ เฮ้ย เหนื่อย จังเลยเราเดินไปเดินมา สวัสดีเจ้าหมูน้อย โอ้สวัสดีครับ โอ้สวัสดี คุณชื่ออะไร ฉันชื่อกาย และนายชื่ออะไร อ๋อ ผมชื่อ ผม ชื่อเจ้า เรียกผมว่าเจ้าดินก็ได้ครับ เอ้าทำไมนายถึงชื่อว่าดิน อ๋อ ผม ตอนแรกที่ผมเกิดมาผมเกิดอยู่ในดินครับ อ้าวไม่ใช่นายเกิดมาในท้องแม่เหรอ อ๋อ ผมเกิดมาในท้องแม่ก็จริง แต่ผมไม่เคยเห็นหน้าแม่กับหน้าพ่อผมเลย ผมเกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่ จริงเหรอ ใช่ครับ งั้นฉันจะปิดตรงนี้ไว้นะไม่ให้แกลงไป โอเคครับ ขอบคุณ ผมเคย ผมเกือบตกตรงนั้นมาหลายรอบแล้ว อ้าวจริงเหรอ นายเคย นายเคยเกือบตกเหรอ โอ้ใช่ครับ เอา และนายอายุกี่ขวบแล้ว
อ๋อผมห้าขวบครับ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะไปถามทำไมมุมก่อนนะว่าเจ้าอายุกี่ขวบเนี่ย แบ็ค แบ็คอยู่ไหนเนี่ย เจ้าแบ็คไปไหนแล้ว แบ็ค เฮ้ย เฮ้ย อ้าวแบ็คไปไหนเนี่ย ไปปุ๊บกะหายไปป๊อบ แบ็ค แบ็กกี้ แบ็กกี้ อยู่ไหน แบ็ค โอ้โห แบ็ค ไอ้แบ็ค นี่ไม่เจอซะแล้ว สงสัยคงไปละ อ่ะ ดิน เจ้าดินอยู่ไหนเนี่ย เจ้าดิน เจ้าดิน เจ้าดิน
โอ้ว่าไงครับผมเจอคุณอีกแล้วเหรอ แล้วคุณบ้านคุณอยู่ตรงไหน
บ้านฉันอยู่ เห็นในสูงๆนะแม่เป็นดิน
โอ้เห็นครับ
นั่นแหละ บ้านฉัน นายจะเข้า นายจะเข้าไปอยู่กับฉันไหมล่ะ
โอ้ ผมก็อยากเข้าไปอยู่นะแต่ นี่คือบ้านของผม
จริงเหรอ
โอ้ใช่ครับนี่บ้านของผมเอง
โอเค เดี๋ยวฉันจะทำหลังคาให้ก็ได้นะ
โอ้ขอบคุณมากคุณเป็นคนที่ดีจริงๆ
ใช่ ฉันเป็นคนดี ฉันไม่ชอบทำร้ายสัตว์
และคุณฆ่าพวก creeper ทำไม
เอา มันเป็นสัตว์ประหลาดไง
creeper มันคือเพื่อนของผม
รู้ไหมทำไมมันถึง รู้ไหมทำไมมันถึงหน้าเหมือนแก
โอ้ผมไม่รู้เลยว่าทำไมหน้า creeper มันผม
ก็ ดี เอ็น เอ ของแกอะ มันไม่เหมือนกันกับ creeper แต่หน้าตาน่ะเข้ามาเหมือนแก เข้าใจไหม เจ้า เจ้าดิน
อ๋อ ผมเข้าใจครับขออภัยที่ผม ตอบคำถามอะไรผิด
โอ้ไม่เป็นไรดอกนะ
อ๋อแล้วคุณ แล้วคุณมาจากไหน
ฉัน ขึ้นเครื่องบินมานะ แต่เครื่องบินมันตกอยู่ตรงนี้น่ะ ฉันจะไปฮาวาย แล้วเครื่องบินมันตกตรงนี้
โอ้จริงเหรอครับ ก็ยินดี ขอต้อนรับสู่เกาะ Minecraft Survival
โอเคขอบใจ แต่นี่มันคนละซีรีส์นะ นี่มันเอาชีวิตรอดนะ ไม่ใช่ Survival
อ๋อ Survival ก็เอาชีวิตรอดเหรอครับ
เอาจริงเหรอ เออขอโทษที เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชื่อคลิปแน่นอนนะ
โอ้โอเคครับคุณจะเปลี่ยนก็ตามใจคุณ
อ่า ก็ ยินดีที่รู้จักนะดิน ฉันชื่อกายนะ อย่าลืมนะ
โอ้ผมไม่ลืมหรอกครับ
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Gamergame ทำคลิปต่อไป สำหรับตอนนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วย เย้ วู้
I can see you see you again เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ก็เหมือนเดิมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เกมเมอร์ game ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกม ถ้าการเป็นเกมเมอร์ ถ้าคุณอยากเป็นเกมเมอร์ไม่ยากถ้าเราพยายามให้ดี